ตำรวจลุยจับร้านค้าแอบขายยาเสพติดให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานฟูลมูนปาร์ตี้เกาะพะงันได้ของกลางไอซ์โคเคน เห็ดขี้ควาย บุหรี่ไฟฟ้า เมื่อเวลา 0:15 น.ของวันที่ 25 มีนาคม 2567 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเกาะพะงันส่วนที่กำลังร่วมกับกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ฝ่ายปกครองอำเภอเกาะพะงัน ออกปฏิบัติการภารกิจตรวจสถานบันเทิง โรงแรม สถานบริการ จุดเสี่ยง จุดล่อแหลม เพื่อป้องกันปราบปรามอาชญากรรม และการรักษาความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานฟูลมูนปาร์ตี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจสอบที่ซุ้มขายของไม่มีเลขที่หมู่ 6 ตำบลบ้านใต้ ได้จับกุมตัวนางสาวกนกนุชหรือมิกกี้ อายุ 37 ปี พร้อมยึดของกลางยาเสพติดให้โทษประเภท 1 ยาอี จำนวน 33 เม็ด น้ำหนักรวม 14.2 กรัม วัตถุออกฤทธิ์ประเภท 2 คีตามีน จำนวน 25 เม็ด น้ำหนักรวม 27.5 กรัม ยาเสพติดให้โทษประเภท 5 เห็ดขี้ควาย จำนวน 153 ถุง น้ำหนักรวม 294 กรัม เครื่องชั่งดิจิตัลจำนวน 1 เครื่อง บุหรี่ไฟฟ้าจำนวน 449 อัน และเงินสดจำนวน 46,000 บาท อีกจุดหนึ่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบภายในร้าน M Cannabis หมู่ 6 ตำบลบ้านใต้ ได้จับกุมตัวนายวิหัสยศ หรือปื๊ดอายุ 44 ปี พร้อมของกลางวัตถุออกฤทธิ์ประเภท 2 โคเคน น้ำหนักรวม 0.6 กรัม ยาเสพติดให้โทษประเภท 5 เห็ดขี้ควาย น้ำหนักรวม 996 กรัม และบุหรี่ไฟฟ้าจำนวน 8 อัน เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้แจ้งดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้ง2ราย พร้อมนำตัวและของกลางส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเกาะพะงันดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน